มันมีคนสอบถามเรื่องการ เล่นลูกกลิ้งเข้ามานี่หลายท่านนะครับ จริงๆผมก็เล่นอยู่ เอาเป็นว่าอย่างนี้ เดี๋ยวผมมีโอกาสเนี่ย ไม่เรียกว่าสอนดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาบอก นะการเล่นสำหรับท่านที่กำลังจะเริ่มเล่น หรือเล่นไปบ้างแล้ว เอาประสบการณ์จริงๆเนี่ย มาบอกกันว่ามันต้องเริ่มยังไง การเริ่มนี่สำคัญมากนะครับ การวางท่าทางการเริ่มสำคัญ ถ้าเราจะไปให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ ถ้าเราวางท่าทางผิด เราเริ่มผิดเนี่ย แทบจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะครับ ที่จะรอดไปถึงที่เราตั้งเป้าหมายไว้ นะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาประสบการณ์จริงๆที่เริ่มเล่นมาผิดบ้างถูกบ้างจน จนเข้าใจว่ามันจะต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย เอามาบอกกัน เอามาเล่าให้ฟังดีกว่า ไม่ผมไม่เรียกว่าสอนก็แล้วกัน ก็คงไม่ได้มี ความรู้อะไรจะสอนขนาดนั้น แต่จะเอาประสบการณ์จริงๆเนี่ย เอามาบอกกัน คลิปต่อๆไปก็ตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เพราะว่า มันจะมีความสำคัญมากเลยอย่างที่บอก ถ้าเราเริ่มผิดท่าผิดทางนี่ เออคือแทบจะจบเลยนะ ก็ฝากด้วยนะ มีคนถามเข้ามาเยอะ คอมเมนต์ว่าเล่นยังไงถึงยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมเอาประสบการณ์จริงๆเนี่ยมาถ่ายทอด เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน